สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะจ๊ะ วันนี้ก็มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวขอชมบอนสีในตู้นี้ก่อนเนาะ นี่เป็นบอนสี ที่ผมสะสมไว้เป็นตั้งแม่นะครับเนาะ อันนี้เป็นบอนสีที่มีชื่อว่า ผู้เฒ่าจันทรานะครับ นี่เหลืองส้มนะครับเนี่ย เหลืองส้มผู้เฒ่าจันทราเดี๋ยวเด็ดใบนี้ทิ้งก่อน พี่ๆก็พยายามเด็ดใบเก่าทิ้งนะครับเนี่ย บอนสีฟอร์มเขากำลังสวย อันนี้เป็นบอนสีวัยรุ่นเนี่ย บอนสีวัยรุ่นเลยนะครับ วัยรุ่นก็คือวัยเจริญพันธุ์นะครับเขาจะสวยมากช่วงวัยรุ่นเนี่ย นี่ครับแล้วก็มีบอนสีบังเกิดเกล้านะครับเนาะ เหลืองๆนี่เป็นบอนสีเหลืองสุริฉานนะครับผมว่าสวยนะ เหลืองแล้วก็เม็ดแดงนะครับนี่เหลืองสุริฉาน เด็ดใบเก่าทิ้งนะครับนี่ อ่านี่ครับผม บอนสีที่สวนนี่ก็จะเป็นบอนสีประมาณแบบ กลางเก่ากลางใหม่นะครับเนาะมีทั้งเก่าทั้งใหม่ ปะปน ผสมกันไปนะครับอันนี้เป็น เพชรพระนครนะครับนี่ เพชรพระนครวันนี้มีแบ่งนะครับ ด่างสวยมีอยู่อันนี้เป็น ซับพูนผลนะครับ ซับพูนผล จะคล้ายๆกันเนาะเพชรพระนครก้านเขาดำ ซับพูนผลก้านเขาจะเขียวนี่ครับ นี่ครับส่วนอันนี้เป็นบอนสีนี่ เอ่อ วิสุทธิกรมนฤมานนะครับผ่าแผงมาจากพญาขอม เป็นบอนดำนะครับดำป้ายเขียวนี่ นี่ครับใบสีดำแล้วก็ป้ายเขียวเดี๋ยวรอก่อนนะครับ นี่ส่วนบอนสีอีกาแดงก็ยังไม่มีแบ่ง แต่มีต้นแม่อยู่นี่นะครับเนาะอีกาแดงนะครับใบหอก กำลังมาแรงเลย อันนี้เป็นบอนสีที่สวนนะครับเนี่ยอีกาแดง เป็นบอนสีที่สวนเบิดชัยที่เดียวนะครับ จดชื่อไปเรียบร้อยเป็นสิทธิ์ของสวนเลยนะจ๊ะนี่อีกาแดงนะครับ อีกาแดงมีสองต้นนะ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ครับ นี่ช่วงวัยรุ่นอีกาแดงนี่ แดงยันก้านทั้งก้านทั้งใบโอ้โหสวยนะครับเนาะ บอนสีอีกาแดง <laughs> ก็ทักถามมาเยอะเหมือนกันแต่ยังไม่มีนะจ๊ะ ยังทำจำนวนแบบได้ยากมากนะครับปล่อยไปล็อตแรกไม่รู้ว่าโตกันหรือยังท่านที่ได้ไปมีดแรกนะครับ เดี๋ยวรอมีดสองนะครับเนาะส่วนนี้เป็น นี่ครับโวคาโนอันนี้คือเขากำลังแบบเจริญพันธุ์เลยนะทุกท่าน <laughs> เจริญพันธุ์นี่ครับ กำลังแบบวัยรุ่นกำลังสวยเลยโวคาโน นี่ชายชน ใครบอกว่าชายชนตกยุคแล้วดูครับโอ้โหชายชนผมป้ายสวยมาก เดี๋ยวรอผ่าหัวเดี๋ยวรอผ่าหัวเนาะชายชน อันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ที่สวนเลย นี่เป็นโชคล่ำซำนี่นี่นี่อีกต้นหนึ่งบางเกิดเกล้าครับ สวยงามมากบางเกิดเกล้าใบกลมๆน่ารัก แล้วก็เลกาซี่นี่ไงเลกาซี่ โตเต็มวัยมาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย โห นี่ครับ เลกาซี่สวยงาม แต่ มีแบ่งนะแต่มันยังแพงอยู่เนาะก็ทุกท่านก็ยังไม่กล้าที่จะ ที่จะซื้อไป <laughs> นี่ครับนี่เป็นบอนสีในตู้นี้นะครับ ผมก็จะชอบบอนสีด่างๆแบบนี้แหละใครที่ชอบด่างๆก็เดี๋ยว อ่าชอบเหมือนผมก็เดี๋ยวรอนะครับเนาะเป็นบอนสีกลางเก่ากลางใหม่นะครับสำหรับบอนสีที่สวนนะครับอ่ะครับเดี๋ยวเราไป ดูบอนสีกันว่าวันนี้ผมจะแบ่งปันบอนสีอะไรนะครับไปชมกันเลยครับมาครับต้นแรกวันนี้ขอปล่อยปักษาพนาวันก่อนนะ <laughs> ปักษาพนาวันครับกระถางนี้ครับผม ก็วันนี้มีค่าส่งนะครับเหมาเหมาห้าสิบบาทเนาะเก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมาแปดสิบบาทนะครับเหมือนเดิม อ่าแบบโอนก็ค่าส่งห้าสิบบาทก็ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ส่วน อ่าเก็บเงินปลายทางก็ส่ง Flash Express นะครับเหมือนเดิมนี่ ปักษาพนาวันกัดสีสวยแล้วทุกท่านไม้นอกตู้นะ ต้นโตกระถางหกนิ้วนะครับ กระถางนี้ขอที่สองร้อยบาทนะครับนี่ปักษาพนาวัน สองร้อยกัดสีสวยแล้วด้วย ดูครับจึ้งมาก กัดสีแบบ จึ้งๆเลยนะครับนี่ปักษาพนาวันบอลกาบนะครับดู การกัดสีของเขา สวยงาม นี่ครับ ปักษาพนาวันครับกระถางที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูในตู้กันต่อว่าแบ่งอะไรบ้างนะครับ นี่ครับส่วนต้นนี้จะเป็น เอ่อส่วนเอ่อต้นนี้วะ <laughs> ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม เดี๋ยวปล่อยบอนต้นนี้ให้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับพระธาตุวายโยครับทุกท่าน ดูครับด่างสวยมากพระธาตุวายโยเนาะ บอนสีจำนวนน้อยนะครับนี่ บอนสีจำนวนน้อย เขายังขายกันแพงอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหลักฐานให้ดู <laughs> เขาขายกันเจ็ดร้อยเก้าสิบ วันนี้เบิดชัยเอาพระธาตุวายโยนี่สามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับต้นโตนะครับนี่ทุกท่าน ด่างสวยนะครับเนี่ย กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพระธาตุวายโยเนาะ นี่ครับสวยงามมากด่างสวยทุกใบต้นโตนี่ สามร้อยห้าสิบครับสำหรับพระธาตุวายโยนะครับ ต่อไปเป็นบอนเก่าหายากนะครับทุกท่านบอนเก่าหายาก นี่เลยเดี๋ยวขอเอาหญ้าออกก่อน บอนเก่าหายาก อึ๊บ นี่ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ บอนเก่าหายากนี่ทุกท่าน นี่ครับ นี่บอนเก่าหายาก <laughs> หายากจริงๆบอนเก่าหายากนะครับเนาะ กระถางนี้ปล่อยให้ในราคาหนึ่งแสนบาทนะครับ <laughs> บอนเก่าหายาก นี่ดูสิ หายากมาก <laughs> ล้อเล่นนะครับเนาะล้อเล่นตลกตลกกันไปนะครับมันยังไม่งอก <laughs> กระถางต่อไปเลยนะครับเนาะ ขายต้นนี้แล้วกันนะครับ ทรัพย์พูนผล นี่ ทรัพย์พูนผลด่างสวยเลยครับทุกท่านกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้เจอบอนเก่าหายากไปแสนหนึ่ง ต้นนี้ขายในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองร้อยห้าสิบทรัพย์พูนผล หายากมากนะครับ <laughs> เออไม่ใช่สิ อันนี้บอน บอนแบบกำลังแบบฟอร์มกำลังสวยนะครับด่างสวยนะครับดำแดง สองร้อยห้าสิบครับ ทรัพย์พูนผลนะครับ ต่อไปครับผม เพชรพระนครครับ เพชรพระนครกระถางนี้ นี่ ด่างสวยมากครับมีส้มเข้าแล้วทุกท่าน เพชรพระนครอันนี้มีส้มเข้าโอ้หลอดใหม่มาด่างสวยเลย นี่ครับกระถาง ห้าจุดห้า นะครับ เพชรพระนครสามร้อยบาทครับสามร้อยบาท สำหรับเพชรพระนครเนาะ เป็นบอนด่างนะครับ ที่ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ ต้นโตนะครับต้นโตแล้ว เพชรพระนคร <laughs> เออยังติดใจบอนเก่าหายากอยู่นะ เพชรพระนครต่อไปเพชรพระนครอีกกระถางหนึ่งครับ นี่ นี่ โอ้อันนี้พระธาตุวายโยทุกท่านพระธาตุวายโย อันนี้ก็ด่างสวยครับพระธาตุวายโยเนาะ กระถาง ห้าจุดห้า ครับผม สามร้อย สามร้อยบาทครับกระถางนี้สามร้อยบาทนะครับ พระธาตุวายโยด่างสวยสามร้อยอันนั้นต้นใหญ่นะ พี่ๆเพื่อนๆครับนี่ต้นใหญ่ สามร้อยห้าสิบอันนี้สามร้อยครับพระธาตุวายโยเนาะสามร้อยบาท นี่ ต้นโตสวยงาม ต่อไปครับผม เอ่อวังสำราญวังสำราญกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเหมือนกันครับผม นี่ ด่างสวยเลย วังสำราญกระถางนี้ขอที่สองร้อยบาทนะครับ ด่างสวยมากต้นโต <coughs> ต้นโตแล้ว นี่ครับด่างสวย สองร้อยบาทครับวังสำราญ นี่ วันนี้มาแบ่งต้นโตๆสวยๆเลยนะครับเนาะ จัดให้เลยนะครับ นี่วังสำราญครับสองร้อย ต่อไปก็ขายอะไรอีกอ่ะ เอานี่ไหม หลวงตาเมืองอีกแล้วอ่ะมาหลวงตาเมืองแยกหน่อครับต้นนี้สวยจริง นี่ นี่ครับแยกหน่อสวยๆเลยหลวงตาเมืองด่างสวยมาก อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับต้นโต กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับ หลวงตาเมืองต้นนี้ขอที่ สามร้อยบาทครับผมสำหรับหลวงตาเมืองต้นโตด่างสวยครับผมดูรากทะลุกระถางละ เอาไปขึ้น กระถางแปดนิ้วเก้านิ้วสิบนิ้วได้เลยนะครับนี่ สามร้อยบาทครับสำหรับ หลวงตาเมืองกระถางนี้นะครับ นี่ นี่ขายอะไรอีกล่ะ <laughs> ทีนี้ นี่ครับผม อันนี้ไหมเทพสายลุง เทพสายรุ้งแผงนะครับดู นี่ เทพสายรุ้งแผงด่างขาวเหลืองนะครับเนาะ กระถางนี้ขอที่ สองร้อยบาทนะครับนี่แผงด่างสวยเลยเทพสายรุ้งอันนี้กระถางสี่นิ้วนะครับ สองร้อยบาท มา <laughs> วันนี้ก็ พยายามแบ่งขายต้นสวยๆให้นะครับคัดหน้าสวยๆให้เนาะ สองร้อยบาทไปเลยนี่ครับ เทพสายลุง อ่ะเอาอะไรอีกล่ะทีนี้ ดูก่อน เออใครอยากได้บอนสีลูกไม้อันนี้บ้างเนี่ยบอนสีลูกไม้เนี่ย นี่ลูกไม้คล้ายๆหนึ่งในจักรวาลนะครับเนาะ มีที่ผมนี่แหละนะครับอันนี้แยกหน่อ นี่ครับสวยงามมากดูสิ หลอดใหม่มาแล้วนะครับอันนี้แยกหน่อไว้เนาะ กระถางนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ คือมันเป็นลูกไม้มันไม่ค่อยมีที่ไหนเลยนะครับมีที่ผมนี่แหละ นี่ครับห้าร้อยห้าสิบ หลอดใหม่มาแล้วนะครับดูความแดงกระดูกเขียว ก้านเขียวแล้วก็แดงเปลอะๆแบบนี้นะครับนี่ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ไม้แบบไม่ค่อยมีในตลาดคือไม่มีเลยแหละไม่ใช่ไม่ค่อยมีไม่มีเลยแหละนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ สนใจต้นไหนก็ทักมาได้นะครับทักมาได้ ตรงนี้ได้เลยวันนี้อาจจะดู drop ๆหน่อยนะครับ อาจจะคุยแบบ drop ๆหน่อยเพราะว่าเมื่อวาน ไปเล่นดนตรีแล้วก็ซัดมาเยอะนะครับแห้ง <laughs> ขำขำเล่านะครับเนาะ ขำนะครับ <laughs> เอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีสนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ